สวัสดีครับ พบกับผม fenrirwolfen นะครับ แล้วเรามาต่อกันกับ Undertale หลังจากที่เราได้ทำการผ่าน puzzle random โง่ๆของปาปิรุตมาแล้ว <laughs> เราก็ทำการเดินทางต่อเพื่อไปยัง Snowdin Town นะครับ ใช่ไหมมันคือชื่อเมืองที่ โอ้โห อันนี้ที่ยากของจริง นี่อะไร Snow Papyrus Lump of snow with the word sands written on it with in mark red marker นี่คือ นี่คือรูปปั้นปาปิรุตด้วยหิมะ และนี่คือรูปปั้นแซนส์มีชื่อแซนส์เขียนอยู่นะคะ แซนส์เป็นคนขี้เกียจมากค่ะ โอเค นึกถึงโปเกมอนยิมน้ำแข็งไว้นะเฟน จึก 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 จึกอ๋อโอเค ไม่ยากขนาดนั้น อึ๊บ อ่า โอเค อืมเออ่าอ่าลื่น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  อุ้ย มีหิมะตกใส่หัวกูด้วย โอเค ผ่านมาแล้ว สวัสดีแซนส์ What's up ไอ้เหี้ยมีตาอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย What's up มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มึงวาร์ปได้ใช่ไหม มึงหลงเหรอ แกหลงเหรอ นี่คืออะไร เหี้ยกูควรมาตรงนี้ไหม นี่คือ dungeon บอสลับหรือเปล่า ประตู เฮ้ยแต่ประตูนี้มัน <laughs> ทำไมเม็ดเม็ดเม็ด ประตูนี้มันสัญลักษณ์เดียวกับโทเรียวปะ โอเค กูจะจำไว้ก่อน เผื่อมันเป็นแบบ dungeon ลับที่กูจะต้องมาตีมอนอะไรแถวนี้หรือเปล่า โอเค หุย หุยตาขาวๆมีอะไรด้วย It's a snow puff ก้อนหิมะ และนี่ก็ก้อนหิมะเช่นกัน นี่ก็เป็นก้อนหิมะ จึงน่าประหลาดใจยิ่งนักที่นี่ก็ก้อนหิมะ อ๋อเป็นบ้านหมาที่เล็กอะไรขนาดนี้ วูฟ นี่ก็ก้อนหิมะ นี่ก้อนหิมะจริงๆเหรอ เออพบกับก้อนหิมะ เอ๋ นี่มี สามสิบ จี อยู่ข้างในด้วย นี่คืออะไร ก้อนหิมะ แล้วกูก็ได้ตังค์มาแล้วด้วย อีอีก้อนหิมะ โอ้ยหมา หมาน่ารักจุง เห่าน่ารักด้วย แอบแอบ What the fuck เดี๋ยว What the fuck ไอ้เหี้ยน่ารักเกินอ่ะ หอมมีตาหมาด้วย เช็ค Greater Dog Attack สิบห้า Defense แปด ตื่นเต้นมากแค่คิดว่าการต่อสู้เป็นการเล่นกัน เออ โอเค รอดรอด Greater Dog กำลัง ไอ้เหี้ย กูไม่อยากต่อยอ่ะ ลองต่อยดิ เอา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 เห่าใส่กูอีกเอาเอาเห่าเห่า Greater Dog กำลังจ้องมองคุณ กูรู้สึกมันน่ารักเกินอ่ะกูไม่ต่อยได้ไหมอ่ะ เล่นด้วยแล้วกัน Greater Dog ไม่ตื่นเต้นพอที่จะเล่นด้วย ก็มึงมัวแต่นอนอยู่อย่างงี้นะ ต้องทำไงวะ ลูบหัวก่อน ตัวใหญ่เกินไป โอ้ย เรียก Greater Dog ไอหมามานี่ โค้งลงมาแล้วก็อ่าเลียหน้ากูเบียบเบียบ โอ้ยอะไรจะน่ารักขนาดนี้ Greater Dog กำลัง เรียกร้องความสนใจ อยากให้เล่นด้วยลูบหัว โอ้ยน่ารักจังเลยมาอ้อนในตักด้วย หลับไปแล้ว แล้วก็ตื่น แล้วก็ตื่นเต้นมาก อ๋อเชี่ย Greater Dog กำลัง โดดไปโดดมาบนพื้น อ่ะเล่นเล่นเล่น ทำบอลหิมะแล้วก็โยนให้ Greater Dog ไปคาบมา นะ ก้อนหิมะก็ตกลงบนพื้นแล้วเบะ Greater Dog เอาหิมะตรงนั้นมาทั้งหมดแล้วก็เอามาให้คุณ ตอนนี้หมาเหนื่อยแล้วมันพักบนหัวคุณ ไอ้เหี้ยน่ารักสัตว์อะ Greater Dog ต้องการ ที แอล ซี คืออะไรวะ ที แอล ซี คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะไม่รู้กู play ไว้ก่อนแล้วกัน Greater Dog เหนื่อยเกิน หมาใหญ่ อ๋อเมื่อกี้มี Lesser Dog เป็นหมาเล็กไปแล้วใช่ไหม ที แอล ซี อ่ะลูบหัวสิ เออทิ้งน้ำหนักลงตัวกู กูช้าลง แต่กูยังลูบหัวมันไม่ เอื้อกูช้าลงจริงว่ะ เออ เพจ capacity ความจุการลูบหัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออนอนลงไปแล้วฮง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  หมาใหญ่ หมาใหญ่เป็นชื่อเรื่องแล้วปล่อยหมาใหญ่ไป เออ โอ้ยอะไรจะน่ารักขนาดนี้แยบ ดุกดิกดุกดิก <laughs> What the fuck เฮ้ยมอนเกมนี้มันมันมีอะไรให้แบบ fulfilling กว่าการสู้ปกติเยอะเลยฮะ แบบรู้สึกเติมเต็มเวลาแบบไม่สู้มากกว่า
เจ้ามนุษย์
อีกแล้ว
เนี่ยคือความท้าทายที่
เขาเรียกอะไรนะ
อุปสรรคสุดท้ายและอันตรายที่สุดของแก พบกับ Gauntlet of Deadly Terror ของ
เฮ้ย เออมีหมาวนอยู่บนนั้นด้วย
พอฉันพูดจบมันก็จะ activate มันก็จะเปิดใช้งาน ปืนใหญ่จะถูกยิง แล้วมีบอลน้ำ เวียงใส่เธอแล้วจะมีดาบฟันเธอ แต่ละชิ้นส่วนก็จะจัดการกับเธออย่างรุนแรงขึ้นและลง
แปลตรงไปนะ
แกจะมีโอกาสชนะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละ แกพร้อมหรือยัง เพราะ ว่า ฉัน จะ เอาแล้วนะ
ไอเฮียมีหมา เออรออะไรอยู่ล่ะ
รออะไรใครรอ ฉัน ฉันกำลังจะเปิดมันแล้ว
หมาหมุนน่ารักสัตว์อ่ะ เออมันดูไม่เหมือนว่าเปิดเท่าไหร่นะอย่างเงี้ย
เพราะว่า อุปสรรคนี้ มันดู
แบบ ง่ายเกินไปที่จะจัดการกับมนุษย์อย่างนี้นะ
ใช่เราไม่สามารถใช้อย่างนี้ได้ ฉันเป็นโครงกระดูกที่มีมาตรฐาน puzzle ของฉันเนี่ยมันแฟร์ๆและกับดักของฉันเนี่ยมันถูกปรุงมาคัดสรรอย่างดี แต่วิธีการที่มันตรงเกินไปไม่มีคลาสเลย ไป
จะฆ่ากูต้องมีคลาสด้วยนะคะ
แกมองอะไรอยู่ นี่นะเป็นอีกหนึ่งในชัยชนะของป๊อปปี้ลูกผู้หญิงใหญ่นะ นี่ นี่ ฮี
กูรู้สึกกูมีความสุขในการพากย์พาปิรุตอย่างบอกไม่ถูกแบบ แบบเหมือนกูหมดแรงไปกับมันแต่แม่งกูก็แบบโอเค ฉันไม่รู้ว่าน้องชายของฉันจะทำยังไงต่อแล้วหลังจากนี้ ถ้าฉันเป็นเธอแล้วแล้วก็ฉันจะทำความเข้าใจกับการโจมตีสีฟ้านั่นนะ โอเค อ้าวถึงแล้วเหรอ เอ๊ถึงสโนบูสโนดินทาวแล้ว มีร้านขายของด้วยมีจุด save ด้วย ภาพของเมืองที่ดู friendly นั้นทำให้คุณเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น โอเค สวัสดีนักท่องเที่ยวมีอะไรให้ฉันช่วยไหม โอ้ ขนมปัง cinnamon ขอบคุณค่ะ Bicycle เอา Manly banana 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 นี่เหี้ยเลยนะ ผ้าคาดหัวที่สุดแมนแม่งมี six pack ด้วยเอามา โอเค exit โอเคนะครับ ใส่ manly banana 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 อีกแล้วสัตว์ โอเคเอากูอ๋อกูใส่ tough glove อยู่โอเคมีกล่อง ใช้กล่อง เอา toy knife ใส่ลงไป snowman piece เรายังไม่ต้องใช้เนาะ เอาติดตัวไปก็ได้เขาอยากเห็นโลกไง bandage อ่ะจริงๆกูขาย bandage ทิ้งเลยก็ได้นี่หว่า stick ด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกับเขาฮะขายของเหรอนี่ดูเหมือนโรงรับจำนำหรือไง โอ้ยกูต้องตอแหลวันนี้ ฮะขายของเหรอนี่ดูเหมือนโรงรับจำนำหรือไง ฉันไม่รู้นะว่ามันทำงานฉันไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงในโลกที่เธอมาแต่ว่า ถ้าฉันยอมจ่ายตังค์กับสิ่งของเก่าๆและของที่ใช้ของเธอเนี่ย ซึ่งคงจะขาดทุนย่อยยับแล้วปิดตัวลงในไม่ช้า ไอ้เหี้ยเกมนี้ขายของไม่ได้ค่ะ ตลกแล้ว อาร์ พี จี ของมึงนี่ เดี๋ยวกูค่อยมาทอกับมึงทีหลังแล้วกันนะ เอา stick ใส่ไป เอา bandage ใส่ไป โรงแรม โอ้ยมีกระต่ายน่ารักจุง แม่ของฉันบอกว่า ถ้าเกิดนอนอยู่ที่นี่แล้วจะ เติมเลือดได้สูงกว่า maximum เอช พี อีกละ เลือดเต็มเลือด maximum คืออะไรเหรอ อ๋อคือคือกีนี่ไม่รู้ว่า maximum เอช พี คืออะไรใช่ไหม โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Snow Inn Snowdin's Premier Hotel โอ้โห แปดสิบ จี บายบาย บาย โอเคกูต้องเก็บของพวกนี้ไว้ อ่า นี่มุดได้ โอ้ยเมืองนี้ใหญ่ว่ะ โอเค ค่อยๆดูไปทีละอย่างแล้วกันนะ ผู้หญิงคนนั้นตรงนั้นน่ะ มีบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายใจ ซินนามอนตัวเล็กตัวน้อยของฉันน่ารักไหมล่ะ บันบันสันน่ารักจะตาย <laughs> ฉันว่าฉันคิดออกแล้วล่ะแต่ช่างมันเถอะ โอเค บัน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  มีเด็กวัยรุ่นเนี่ยทรมาน monster ในท้องถิ่นโดยการตกแต่ง เขาที่ดูเหมือนต้นไม้ เพราะงั้นเราเลยเริ่มให้ของขวัญกับ monster เหล่านั้นเพื่อที่ทำให้เรา รู้สึกดีขึ้น เพราะงั้นตอนนี้ก็เลยเป็นอ๋อมันไม่ใช่คริสต์มาสของเขามันเป็นแค่แบบ เป็นวิธีการขอโทษ monster ที่มีเขาแบบรูปทรงต้นไม้เราก็เลยเอาของขวัญไปไว้ใต้ต้นไม้เพื่อเป็น พิธีเขาเรียกประเพณีเออ โย่มันเป็นเด็กเหมือนกันใช่ไหม ฉันบอกได้เลยว่าเธอเป็นเด็กเพราะว่าเธอใส่ชุดแบบลายทางเนี่ย อืมก็ก็ได้ก็ได้ถ้ามึงจะคิดอย่างนั้น เมืองนี้ไม่มีนายก แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ ก็จะมีโครงกระดูกไปบอกมนุษย์ ผู้หญิงปลาคนหนึ่ง นั่นคือการเมืองเมืองนี้ โอเค ก็ได้ เอา เกเตอร์ด็อกทำไมหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ เบ๋ เบ๋ ถ้าจะเศร้ากันขนาดนั้นเยี่ยนี่อะไรเนี่ย หือ อาหารมนุษย์น่ะไม่ต่างกับอาหาร monster ไม่ใช่เหรอ มันอยู่ดีๆมันก็เน่าเสียได้ แล้วพอเธอแดกมันลงไปมันก็ผ่านทางร่างกายเธอ น่ารังเกียจชะมัดเลย ฉันแต่อยากจะลองดูบ้างนะ อ๋อคือมันบอกว่าอาหารมนุษย์กับอาหาร monster ไม่เหมือนกัน ฉันได้ยินสิ่งที่เรียกว่าห้องน้ำมาด้วยล่ะ มึงไม่เข้าห้องน้ำกันเหรอคะ ไม่ว่าฉันจะไปไหนก็ตามมันก็มีเมนูเหมือนกัน คนเดียวกันอ่าฉันอยากจะกินน้ำไปแล้วก็อยากจะอยู่กับ hot guy ฉันอยากจะเจอผู้ชายฮอตๆบ้าง เธอผ่านไปตรงทางหนีไฟไม่ได้เพราะว่าเธอไม่ได้ ทำมาจากไฟอ๋อเจ้าของร้านทำมาจากไฟ เยี่ย I put out a line for some girls today. Someone told me that there are plenty of fish in the sea. Well, I'm taking that seriously. I'm uh, make อ๋อ นี่คือเจ้าของเบ็ดตกปลานั่นนะคะที่เอารูปตัวเองแปะลงไปแล้วก็โยนลงไปในน้ำเพื่อที่ให้มนุษย์ปลาคนอื่นที่มาเห็นแบบหญิงสาวสวยงามทั้งหลายมาจะได้จีบกันแล้วจะได้โทรหากัน โอเคค่ะ หมาเหล่านั้นเป็น ส่วนหนึ่งของ Royal Guard เป็นกลุ่มทหาร ชั้นสูงที่นำโดยอันได เธอเนี่ยเป็นคนที่หยาบคายเสียงดังและ ต่อยทุกคนที่แบบเข้ามาขวางทางเธอ จุนจ้านกับเธอ It's no wonder all the kids want to be like her <laughs> ไม่แปลกใจเลยทำไมเด็กทุกคนแบบอยากโตขึ้นเป็นอันได สวัสดีเจ้าของร้าน <laughs> กิลบีสบอกจะเอาน้ำให้แก้วหนึ่งแต่ว่าเขาไม่แตะน้ำ โอเคค่ะไม่เอาก็ได้ เมืองหลวงน่ะ ค่อนข้างมีคนเยอะมากเลยตอนนี้ So I've heard they're going to start moving here เพราะงั้นเขาเลยจะอยู่มาอยู่ที่นี่กันแทน เออฉันไม่อยากให้วัฒนธรรมท้องถิ่นของฉันโดนลบไปเพราะคนในเมืองนะ แต่ฉันก็อยากจะเห็นแบบคนในเมืองเข้ามาอยู่ในเมืองนี้บ้างนะ จูบอกพังโอเค ทำไมน้องหมาทำหน้างั้นล่ะ ไม่มีคนเล่นไพ่ไหมเดี๋ยวเล่นด้วยนะ โอเค ไปก็ได้ ทุกคนนะหัวเราะแล้วก็เล่นมุกตลกหมดเลยพยายามที่จะ ลืม crisis ลืมวิกฤตใน modern ทั้งหลายแหละ Dreariness clouding lack of sunlight drear drear dreariness ไม่คือไม่รู้คืออะไรแต่รู้สึกว่าจะมีคนเยอะเกินแล้วก็แบบไม่มีแสงอาทิตย์ ฉันอยากจะเล่นมุกกับเขาบ้างแล้วแบบหัวเราะไปด้วยแต่ฉันไม่ค่อยเป็นคนตลกเท่าไหร่ ฉันรู้ว่าใต้ดินน่ะมีปัญหาแต่เราก็ยิ้มได้ทำไมเหรอ เพราะเราทำอะไรไม่ได้เพราะงั้นจะเศร้าไปทำไมเฮียอยู่ดีๆก็คมว่ะ นี่คือ เล่น monster และ human กันเถอะ เล่นไงอ่ะ เธอจะไม่ทำให้ฉันเป็น human รอบนี้ใช่ไหมฉันจะไม่เป็นมนุษย์รอบนี้นะ มีเสียงอะไรชุบๆด้วย อ่า การที่จะได้เป็นผู้เยาว์วัยกันอีกครั้ง The world sure felt boundless โลกนี้มันดูไร้พรมแดนมากเมื่อเธออายุน้อยๆนะ ก๊อกก๊อกก๊อก อ่า เป็นเสียงเคาะประตูที่ สวยงามเหลือเกินถ้าเกิดฉันไม่ตอบการเคาะประตูนี้ก็ฉันอาจจะได้ยินอีกครั้งก็ได้ อ่า ความอดทนของฉันตอบแทนฉันแล้ว โอเค ถ้ามึงจะฟินอยู่ในบ้านกันขนาดนั้นนะนะ เสียงอะไรอยู่ตรงนู้นด้วย โอ เอ็ม จี คุณหมาโยนน้ำแข็งโยนทำไมอ่ะ โยนทำไม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดินขึ้นไปจะเจอกับ อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ โอเค ไปกันต่อเธอ ห้องสมุด ไลบราบรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุด เรารู้ว่าป้ายเขียนผิด โอเค มึงรู้ก็ดีแล้ว ฉันชอบนะที่จะทำงานให้กับสำนักข่าว เพราะว่ามันมีอะไรไม่ให้รายงานน้อยมาก ฉันเลยเติมมันด้วย comic และเกม <coughs> ตอนที่ฉันอายุน้อยกว่านี้ ครูของฉันให้ word search มา เมื่อให้เล่นหาคำอะตอนที่แบบไม่มีการบ้าน ฉันคิดไว้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเสียเวลา แต่ดูฉันตอนนี้สิ ฉันเป็นคนสร้าง word search อันดับหนึ่งใน underground ทั้งหมดนี้ โอเค อ๋อ นี่คือโต๊ะข่าวใช่ไหม อ๋อสายตาของเธอน่ะ เธอเป็นคนที่ทำ crossword ไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะ อย่ามาดูถูกกูนะ ประวัติ monster part สี่ เดี๋ยวกูหา part แรกก่อนได้ไหม เอ่อ เป็นรายงานของเด็กนักเรียนเกี่ยวกับงานศพ monster งานศพ monster ก็เจ๋งมากอะ <laughs> เมื่อ monster มีอายุมากขึ้นแล้วก็หมดเวลาของเขา เขาก็จะกลายเป็นฝุ่นไป ที่งานศพเราเอาฝุ่นเหล่านั้นแล้วก็เอามาโปรยลงบนสิ่งที่เขาชอบที่สุดของคนคนนั้น และเขาเรียกอะไรนะ ความเป็นเขาก็จะอยู่ยงคงไปตามกับสิ่งนั้น เอ่อ ฉันเขียนมาถึงจำนวนหน้าขั้นต่ำหรือยัง ฉัน ฉันเขียนไม่ค่อยเก่ง โอเค ก่อนที่เราจะไปมากกว่านี้เราก็จะทำการหยุดกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม Like Favorite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ